สวัสดีครับผมวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องป๊อปอายทายบอลนะครับวันนี้เราจะมาทายผลบอลเจ็ดคู่ด้วยกันนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่และยังไม่เคยชมคลิปของเราช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับและสำหรับค่ำคืนนี้เราจะมาวิเคราะห์บอลประจำวันที่ สามสิบกันยายนสองห้าหกหกนะครับก็เลยจะไปชม วี พี คู่แรกของเรานะครับเราไปดูผลงานของเราเมื่อคืนนี้ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างเข้ากี่คู่กินกี่บินไปรับชมกันได้เลยนะครับและนี่ก็คือผลงาน วี พี ของเราเมื่อคืนนี้นะครับในงานนี้ก็เข้าไปถึงห้าคู่ด้วยกันนะครับเข้าสวยๆเช่นเคยนะครับโดย วี พี คู่หลักของเรานะครับระหว่างฮอฟเฟนไฮนะครับต้อนรับการมาเยือนของดอร์ทมูลนะครับคู่นี้จบที่สกอร์หนึ่งต่อสามนะครับเราปักสมอทางด้านดอร์ทมูลนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ถือว่ารับไปเต็มๆนะครับแหมงานนี้ก็รับกันอีกแล้วนะครับถ้าใครอยากเข้าสวยๆแบบนี้ทุกวันนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราชาวป๊อปอายนะครับเพียงท่าน add ไลน์มาที่ พี อี เก้าเก้า อย่าลืมใส่ข้างหน้าด้วยนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับพร้อมรับข่าวสารฟรีและคำแนะนำดีๆจากทางช่องป๊อปอายทายบอลนะครับ add มานะครับที่ พี อี เก้าเก้า อย่าลืมใส่ข้างหน้าด้วยนะครับและสำหรับค่ำคืนนี้นะครับทางช่องป๊อปอายทายบอลนะครับเรามีกิจกรรมดีๆให้ท่านผู้ชมได้ร่วมสนุกกันนะครับเพียงทายผลสกอร์ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับระหว่างบอร์นมัธนะครับต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับเพียงทายผลสกอร์คู่นี้ให้ถูกต้องนะครับหรือมีของรางวัลมอบให้นะครับเงื่อนไขที่ปักหมุดใต้คอมเมนต์อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะครับและสำหรับค่ำคืนนี้นะครับจะเป็นศึกอังกฤษพรีเมียร์ลีกนะครับระหว่างสเปอร์นะครับต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับเราไปดูห้าเกมล่าสุดของทั้งคู่ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงเปิดมาวันทีมเจ้าบ้านสเปอร์นะครับชนะไปสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนะครับแพ้ไปครั้งเดียวเท่านั้นเองส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยชนะไปห้านัดติดไม่แพ้ใครเลยอย่างโหดเลยนะครับแล้วไปดูผลเกมในบ้านของทั้งคู่ดีกว่าครับว่าเป็นไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลนะครับชนะไปสี่แพ้หนึ่งนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนเนี่ยชนะไปสามนัดติดเสมอไปสองเท่านั้นเองนะครับผมเรามาพูดสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมดีกว่าครับว่าเป็นยังไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านสเปอร์เนี่ยเพิ่งบุกไปเจ๊ากับทางด้านอาร์เซนอลมา สองสอง นะครับในลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาผลงานความพร้อมของทีมเนี่ยไม่มีรายงานว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมเข้ามานะครับนอกเสียจากทางด้านอีวานเปริซิสไบรอันกิลไลอันเซเคงและเอฟฟี่ไวแมนนะครับสี่ตัวเจ็บหน้าเดิมที่ยังอยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวนะครับส่วนการจัดทีมมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับมีทางด้านกูริโมวิคาริโอเปโดปอโลคริสเตียนเลโอเมโลมิกกี้ฟานเตฟอยเดสตินีอูโดกี้ปาเป้มาตาอีปิซุมาเคยาลูเซฟกี้เจมส์แมดิสันเมเนอร์โซโลมอนและซอนฮวงมินนะครับส่วนทางด้านลิเวอร์พูลเนี่ยเพิ่งเปิดเอาชนะเลสเตอร์มา สามต่อหนึ่ง นะครับในศึกลีกครับช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมเนี่ยก่อนลงเตะหรือไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆเพิ่มเติมเข้ามานะครับนอกเสียจากเทียโกอันคาตาน่าซึ่งเจ็บยาวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วส่วนทางด้านการวางแผนทีมมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีทางด้านของอิลิซงเบอร์เกอร์โจโกเมสชูแอนมาดิฟเฟอร์กินฟอนไดแอนดรูโรเบิร์ตสันโดมินิกโซบอไลส์อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์คริสโจ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ดาวินยูเนนและหลุยส์ดิอาสนะครับและนี่ก็คือสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนเตะนะครับเรามาดูทางด้านผลต่อรองดีกว่าครับว่าเป็นไงโดยผลต่อรองนะครับกลายเป็นทางด้านลิเวอร์พูลนะครับต่อให้ทีมเจ้าบ้านอย่างสเปอร์วิ่งนำออกไปก่อนนั่นเองนะครับดู head to head ของทั้งคู่ดีกว่าครับว่าเป็นไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับชนะไปห้าเสมอแปดส่วนทางด้านลิเวอร์พูลเนี่ยชนะไปถึงสิบหกเกมด้วยกันนะครับและสำหรับคู่นี้นะครับถ้าใครชอบนะครับ add ไลน์มาที่ พี อี เก้าเก้า นะครับอย่าลืมใส่ at ข้างหน้าด้วยนะครับ เรามาตอนคู่ที่สองเลยเหรอครับอยู่ที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหรือว่าแมนยูของเรานั่นเองตอนนั้นก็มีเยือนของคริสตัลพาเลซนะครับเวลาสามทุ่มตรงเราไปดูห้าเกมล่าสุดทั้งคู่ดีกว่าว่าเป็นยังไงเปิดมาทีมเจ้าบ้านชนะไปสองแพ้ไปสามนะครับดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แพ้มากกว่าชนะส่วนทางด้านทีมเยือนเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองก็ออกผลปานกลางซะส่วนใหญ่นะครับเราไปดูผลเกมในบ้านของทั้งคู่ดีกว่าว่าเป็นไงส่วนผลเกมในบ้านเนี่ยทีมเจ้าบ้านเนี่ยก็ถือว่ายังรักษาเกมในบ้านได้ดีนะครับชนะไปสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งส่วนทางด้านทีมเยือนเนี่ยชนะไปสองนะครับเสมอหนึ่งแพ้ไปสองนะครับมาดูการวางแผนของทั้งสองทีมดีกว่าเขาเป็นไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านเนี่ยมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนทางด้านทีมเยือนอ่ะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันนะครับงานนี้ก๊อปกันมาเรียบร้อยเลยนะครับพูดถึงทีมเจ้าบ้านอย่างแมนยูเนี่ยเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะมาได้สดๆร้อนๆนะครับสามต่อศูนย์ในศึกลีกคัพที่ผ่านมาแต่อย่าลืมนะว่าทั้งคู่เนี่ยมี rotation เยอะพอสมควรนะครับอย่างไรก็ตามจัดชุดใหญ่ทีม full ลงเตะกันนะครับก็ไม่ง่ายนะครับที่จะถล่มกันยับขนาดที่กับกุนซือรอยฮัดสันเนี่ยคงจะเซตแท็กติกเน้นรับเป็นพิเศษนะครับเนื่องจากทรงเนี่ยถูกเจ้าถิ่นต้อนแน่นอนปัญหาเดียวจากทีมเจ้าบ้านเนี่ยคงมีปัญหาเดียวคือความไม่สม่ำเสมอนะครับไว้ใจยากมากแต่ผมก็ยังเชื่อมั่นนะครับว่าเขาทำได้นะครับเรามาดูทางด้านผลต่อรองเลยครับโดยผลต่อรองเนี่ยกลายเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต่อให้ทางด้านทีมเยือนวิ่งนำออกไปก่อนนั้นครับจากสถิติ head to head ทั้งคู่เนี่ยทีมเจ้าบ้านชนะ สิบหก นะครับเสมอกันสี่ส่วนทางด้านทีมเยือนชนะไปสี่เท่านั้นเองแล้วสำหรับคู่นี้นะครับผมยังมั่นใจนะครับทีมเจ้าบ้านต้องทำได้ยังไงแมนยูก็ต้องทำได้นะครับขอปักสมอทางด้านทีมแมนยูนะครับยังไงแมนยูก็เข้าแน่นอนครับสำหรับค่ำคืนนี้ฟันธงครับผมเรามาตอนคู่ที่สามเดี๋ยวครับยังอยู่ที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่นะครับระหว่างนิวคาสเซิลนะครับตอนนั้นก็มีเยือนของเบิร์นลี่นะครับเวลาสามทุ่มตรงเราไปดูห้าเกมล่าสุดของทั้งคู่ดีกว่าว่าเป็นไงเปิดมาทีมเจ้าบ้านเนี่ยชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งส่วนทางด้านทีมเยือนเนี่ยชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งเราไปดูผลเกมในบ้านของทั้งคู่ดีกว่าว่าเป็นไงเปิดมาทีมเจ้าบ้านเนี่ยถือว่ารักษาเกมในบ้านได้ดีเลยทีเดียวชนะไปสี่แพ้แค่หนึ่งเท่านั้นเองส่วนทางด้านทีมเยือนก็ยังพอไปได้นะครับเสมอสองชนะสองแพ้หนึ่งก็ถือว่าแพ้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นเองเรามาดูการวางแผนของทั้งสองทีมดีกว่าเปิดมาทีมเจ้าบ้านเนี่ยมาในระบบ สี่ สาม สาม ส่วนทางด้านทีมเยือนมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับมาดูทางด้านผลต่อรองดีกว่าเขาเป็นไงส่วนทางด้านผลต่อรองเนี่ยทางด้านนิวคาสเซิลเนี่ยต่อให้ทางด้านทีมเยือนวิ่งนำไปก่อนนะครับจากสถิติ head to head เนี่ยทีมเจ้าบ้านชนะไปหกเสมอสี่ส่วนทางด้านทีมเยือนชนะไปสามเท่านั้นเองนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ไม่ต้องคิดยากเลยนะครับเราขอปักสมอที่เจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลดีกว่าครับเนื่องจากนิวคาสเซิลเนี่ยมีอัตราการชนะที่มากกว่านะครับยังไงนะครับปักใจนิวคาสเซิลนะครับเข้าแน่นอนครับฟันธง เรามาต่อกันคู่ที่สี่ดีกว่าครับหรือว่าคู่กิจกรรมของเรานั่นเองระหว่างบอมมัดนะครับต้อนรับกันไปเยือนของอาร์เซนอลนะครับเราไปดูห้าเกมล่าสุดของทั้งคู่ดีกว่าว่าเป็นไงเปิดไปทีมเจ้าบ้านเนี่ยชนะไปสองเสมอสองแพ้หนึ่งส่วนทางด้านทีมเยือนชนะไปสี่เสมอหนึ่งเท่านั้นเองนะครับไม่แพ้ใครเลยเราไปดูผลเกมในบ้านของทั้งคู่ดีกว่าครับว่าเป็นไงเปิดไปทีมเจ้าบ้านเนี่ยชนะไปสองเสมอสองแพ้หนึ่งส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลเนี่ยชนะไปห้านัดติดเลยไม่แพ้ใครเลยงานนี้อาร์เซนอลมาแบบขิงกันไปเลยนะครับ เรามาดูการวางแผนของทั้งสองทีมดีกว่าว่าเป็นยังไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนมาในระบบ สี่ สาม สาม เท่านั้นเองนะครับเรามาดูทางด้านผลต่อรองดีกว่าเขาเป็นไงโดยผลต่อรองเนี่ยกลายเป็นทางด้านทีมเยือนต่อให้ทางทีมเจ้าบ้านวิ่งนำไปก่อนนั่นเองนะครับจากสถิติ head to head เนี่ยทีมเจ้าบ้านนี่ถือว่าชนะน้อยมากครับชนะไปแค่หนึ่งเท่านั้นเองเสมอกันสองส่วนทางด้านทีมเยือนเนี่ยอาร์เซนอลน่ะชนะไปถึงสิบด้วยกันนะครับแล้วสำหรับคู่นี้นะครับผมมั่นใจนะครับอาร์เซนอลเนี่ยก็เข้านะครับเนื่องจากห้าเกมล่าสุดนะครับแล้วก็ผลเกมในบ้านเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะกันรวดเลยนะครับยังไงงานนี้อาร์เซนอลต้องชนะแน่นอนครับขอฝากสวัสดีทั้งทีมอาร์เซนอลนะครับผมยังไงอาร์เซนอลก็เข้าแน่นอนครับฟันธงและอย่าลืมมาร่วมสนุกทายผลสกอร์สำหรับคู่นี้นะครับเงื่อนไขอยู่ที่ปักหมุดใต้คอมเมนต์อย่าลืมมาสนุกกันนะครับเรามาต่อกันคู่ที่ห้าดีกว่าครับระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับต้อนรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเวลาสามทุ่มตรงแต่ไปดูให้เกมล่าสุดกันทั้งคู่ดีกว่าว่าเป็นไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านเนี่ยชนะไปสามแพ้ไปสองนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนเนี่ยโอ้โหงานนี้เปิดมานี่หนักใจเลยนะครับลดไปสี่เสมอไปหนึ่งไม่ชนะใครเลยนะครับโอ้โหเปิดมานี่หนักข้อเลยนะครับเราไปดูผลเกมในบ้านของทั้งคู่ดีกว่าว่าเป็นไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านเนี่ยก็ถือว่ารักษาเกมในบ้านได้ดีเลยทีเดียวชนะไปสี่แพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองส่วนทางด้านทีมเยือนแพ้ไปสามชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับเหมือนทางด้านทีมเยือนนี่มาส่งไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับเรามาดูทางด้านการวางแผนของทั้งสองทีมดีกว่าเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านเนี่ยมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนทางด้านทีมเยือนมาในระบบ สาม หนึ่ง สี่ สอง นะครับก็ถือว่าเป็นการจัดทีมที่ดูดีมีสไตล์ทั้งคู่นะครับ เรามาดูทางด้านผลต่อรองดีกว่าครับว่าเป็นยังไงส่วนทางด้านผลต่อรองนะครับก็กลายเป็นทางทีมเจ้าบ้านนะครับต่อให้ทางด้านทีมเยือนวิ่งนำไปก่อนนั่นเองจากสถิติ head to head ของทั้งคู่นะครับทีมเจ้าบ้านชนะไปสองนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนก็ชนะไปสองเช่นกันและเสมอกันหนึ่งนะครับงานนี้ออกแนวเสมอกันไปหมดเลยนะครับและสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเราขอปักสมอทางทีมเจ้าบ้านดีกว่าครับยังไงทางทีมเจ้าบ้านก็เข้าแน่นอนครับสำหรับคู่นี้นะครับฟันธงเรามาต่อกันคู่ที่หกดีกว่าครับระหว่างเอเวอร์ตันนะครับต้อนรับการมาเยือนของลูตันทาวน์นะครับเวลาสามทุ่มตรงเราไปดูห้าเกมล่าสุดของทั้งคู่ดีกว่าว่าเป็นไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านเนี่ยชนะไปสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งส่วนทางด้านทีมเยือนน่ะแพ้ไปสามชนะหนึ่งเสมอหนึ่งเช่นกันนะครับโอ้แต่งานนี้มันดูสลับกันเล็กน้อยนะครับเนื่องจากทางด้านทีมเยือนน่ะโอ้ผลแพ้มากกว่าชนะนะครับเราไปดูผลเกมในบ้านของทั้งคู่ดีกว่าเป็นไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านเนี่ยแพ้ไปสามชนะไปสองถือว่ารักษาเกมในบ้านนั้นค่อนข้างไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับดูเหมือนกับว่าถ้าเกมล่าสุดน่าจะดีกว่าส่วนทางด้านทีมเยือนเนี่ยแพ้ไปสี่ชนะหนึ่งโอ้โหอันนี้หนักกว่าเดิมอีกครับเราไปดูการวางแผนของทั้งสองทีมดีกว่าว่าเป็นไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านเนี่ยมาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนมาในระบบ สาม สี่ สาม นะครับเรามาดูทางด้านผลต่อรองดีกว่าเป็นไงส่วนทางด้านผลต่อรองเนี่ยก็กลายเป็นทางด้านเอเวอร์ตันต่อให้ทางด้านทีมเยือนวิ่งนำไปก่อนนั่นเองและสำหรับคู่นี้นะครับเราขอฝากสมองทางทีมเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันนะครับเพราะเอเวอร์ตันเนี่ยดูมีความแนวโน้มน่าจะเป็นไปได้มากกว่าทางด้านทีมเยือนนะครับเนื่องจากเอเวอร์ตันก็ยังถือว่ารักษาเกมได้ดีกว่ามากนะครับอย่างเอเวอร์ตันเข้าแน่นอนครับฝากสมองเลยครับเอเวอร์ตันเข้าแน่นอนครับฟันโดเรามาต่อกันคู่ที่เจ็ดเดียวครับ วี พี คู่สุดท้ายของพวกเราสำหรับค่ำคืนนี้นะครับล่ะวูฟแฮมตันนะครับต้อนรับกันมาเยือนของแมนซิตี้นั่นเองของแมนซิตี้มาแล้วมาท้ายเกมเลยนะครับเวลาสามทุ่มตรงเราไปดูไอ้เกมล่าสุดของทั้งคู่ดีกว่าว่าเป็นยังไงเปิดมาทีมเจ้าบ้านเนี่ยชนะไปหนึ่งนะครับแพ้ไปสามเสมอหนึ่งก็เปิดมาไม่ค่อยจะดีเลยนะครับไม่รู้จะพูดยังไงส่วนทางด้านทีมเยือนเนี่ยอย่างแมนซิตี้เนี่ยแน่นอนครับเขาก็โหดอยู่แล้วนะครับแมนซีเราชนะไปสี่แพ้แค่หนึ่งเท่านั้นเองแล้วมาดูผลเกมในบ้านของทั้งคู่ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านเนี่ยชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งก็ยังถือว่านักสังเกตในบ้านที่ปานกลางนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนเนี่ยชนะไปสี่นะครับแพ้แค่หนึ่งเท่านั้นเองส่วนทางด้านทีมเยือนก็ยังรักษามาตรฐานทางด้านความโหดได้เช่นเดิมนะครับเรามาดูการวางแผนทั้งสองทีมดีกว่าครับเป็นไงส่วนทางการวางแผนเนี่ยมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับถึงทีมเจ้าบ้านอย่างวูฟแฮมตันเนี่ยของกุนซือแกลลี่โอนีเพิ่งจะบุกพ่ายให้กับทางด้านอิปสวิชทาวน์ไปสองต่อสามนะครับในศึกลีกครับช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านสำหรับความพร้อมของทีมเนี่ยก่อนลงเตะจะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านชองลิเดอร์เบลกาดกองรุกตัวเก่งที่ติดโทษแบนจากเกมล่าสุดมานะครับเช่นเดียวกับโทมัสดรอยคาดว่าทางด้านโอนีนเนี่ยต้องหาตัวสำรองมาแทนนะครับส่วนทางด้านการวางแผนเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าทางทีมเจ้าบ้านมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยจะมีทางด้านของโซเซซ่าเนโดเฮอร์ตี้แพ็คดอสันซิมิเลนคิแมนไรยันไอซ์นูลี่มาริโอเลมิน่าชาวโกเมส วางฮีคานเนเตอุสกุนยาเปโดเนโตและฟาริโอซิลวานะครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างแมนซิตี้เนี่ยกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยเพิ่งจะบุกไปพ่ายให้กับทางด้านนิวคาสเซิลศูนย์ต่อหนึ่งนะครับในศึกลีกครับช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านสำหรับความพร้อมของทีมเนี่ยก่อนลงเตะยังไม่สามารถใช้งานทางด้านของโรดิโกอานันเดสซึ่งเป็นตัวเก่งประจำทีมนะครับที่ติดโทษแบนเช่นเดียวกับทางด้านคีวินเดบรอยนะครับและบาร์โนซินวานะครับซึ่งมีอาการบาดเจ็บที่โคตรนานเลยนะครับส่วนการจัดทัพเนี่ยก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับตามที่แจ้งไว้นะครับเรามาดูทางด้านผลต่อรองดีกว่าครับเป็นไงส่วนทางด้านผลต่อรองเนี่ยกลายไปทางด้านแมนซิตี้นะครับต่อให้ทางด้านทีมวูฟแฮมตันวิ่งนำออกไปก่อนนั่นเองจากสถิติให้ด้วยทั้งคู่เนี่ยทีมเจ้าบ้านชนะไปสี่นะครับเสมอหนึ่งส่วนทางด้านทีมเยือนชนะไปถึงสิบสองเกมด้วยกันแต่พูดถึงทั้งสองทีมอะยังไงก็ยังมองทางด้านแมนซิตี้เหนือกว่าอยู่เปอร์เซ็นต์สูงงานนี้อาจจะบุกถล่มทลายได้จริงอยู่ที่ล่าสุดในเกมลีกครับเนี่ยพวกเขาเพิ่งจะปราชัยให้กับทางด้านนิวคาสเซิลศูนย์ต่อหนึ่งนะครับแต่ก็ยังยอมรับว่าการตัดทัวร์นาเมนต์ที่เล็กที่สุดเนี่ยเพื่อรักษาสุขภาพความพร้อมของทีมที่สมบูรณ์นะครับเนื่องจากว่าถ้าเราใช้ตัวหลักมากเกินไปก็อาจจะทำให้มีการบาดเจ็บหรืออาจจะสภาพความพร้อมนะครับถ้ามาเจอกับทีมที่แข็งกว่าและลีกที่แข็งขึ้นเนี่ยงานนี้ผมบอกเลยนะครับว่าสภาพความพร้อมของนักเตะอาจจะไม่พร้อมด้วยซ้ำนะครับถ้าเราใช้สภาพนักเตะมากเกินไปนะและสำหรับคู่นี้นะครับถ้าใครสนใจเป็นพิเศษนะครับสามารถแอดไลน์มาสอบถามของพวกเราได้นะครับที่ พี อี เก้ เก้า อย่าลืมแซดข้างหน้าด้วยนะครับพร้อมรับข่าวสารฟรีและคำแนะนำดีๆจากทางช่องป๊อปอายทายบอลนะครับแอดมานะครับที่ พี อี เก้าเก้า อย่าลืมแซดข้างหน้าด้วยนะครับและนี่ก็คือบทสรุปผมทำนายของพวกเราสำหรับค่ำคืนนี้นะครับโดยคู่หนึ่งกับคู่เจ็ดนะครับระหว่างศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับระหว่างสเปอร์นะครับต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับเลียวูแฮมตันนะครับต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้นะครับสำหรับคู่นี้นะครับเราขอสงวนลิขสิทธิ์ให้พวกเราชาวป๊อปอายได้ลุ้นกันก่อนนะครับเรามาตอนคู่ที่สองเลยครับอยู่ที่ศึกอังกฤษพรีเมียร์ลีกอยู่นะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซนะครับเราขอปาสมอทางด้านทีมแมนยูนะครับหรือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับผมยังไงค่ำคืนนี้แมนเชสเตอร์ก็เข้าแน่นอนครับฟันธงเรามาตอนคู่ที่สามเดี๋ยวครับระหว่างนิวคาสเซิลนะครับต้อนรับการมาเยือนของเบลลี่นะครับเราปาดสมอทางทีมเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลไปเลยนะครับยังไงนิวคาสเซิลผลงานก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับยังไงนิวคาสเซิลเข้าแน่นอนครับฟันธงเรามาตอนคู่ที่สี่ดีกว่าครับหรือว่าคู่กิจกรรมของเรานั่นเองระหว่างบอร์นมัธนะครับต้อนรับการมาเยือนของทีมปืนใหญ่อย่างอาร์เซนอลนะครับยังไงทีมปืนใหญ่เอาฤกษ์เอาชัยแน่นอนครับขอปัดสมอครับทางด้านอาร์เซนอลเข้าแน่นอนครับฟันธงและอย่าลืมมาร่วมสนุกตอบคำถามสำหรับคู่นี้นะครับเงื่อนไขอยู่ที่ปักหมุดใต้คอมเมนต์อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะครับเรามาต่อกันคู่ที่ห้าดีกว่าครับระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับต้อนรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเราปาดสมอทางทีมเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเนื่องจากเวสต์แฮมเนี่ยผมคิดว่าเวสต์แฮมยังไงก็เข้าแน่นอนครับฟันธงเรามาต่อกันคู่ที่หกเดียวครับระหว่างเอเวอร์ตันนะครับต้อนรับการมาเยือนของลูตันทาวน์นะครับยังไงค่ำคืนนี้เอเวอร์ตันก็เข้าแน่นอนครับฟันธงและนี่ก็คือบทสรุปผลทำนายของพวกเราสำหรับค่ำคืนนี้นะครับอย่าลืมนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราชาวป๊อปอายนะครับเพียงท่านแอดไลน์มาที่ พี อี เก้าเก้า อย่าลืมแซดข้างหน้าด้วยนะครับพร้อมรับข่าวสารฟรีและคำแนะนำดีๆจากทางช่องป๊อปอายทายบอลนะครับแอดมานะครับที่ พี อี เก้าเก้า อย่าลืมแซดข้างหน้าด้วยนะครับ หากท่านผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ด้านล่างนะครับและสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่และไม่เคยชมคลิปของเราช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ป๊อปอายทายบอลของเราต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ